เก่งมากเลยแม่ชบา มีหกตัว แต่ยังไม่ดูว่าตัวไหนเป็นตัวเมียตัวผู้บ้าง หกตัวครับ บางตัวกินนมยังไม่เป็นเลย ลมมากเลยวันนี้ นี่ตัวสุดท้องเลยตัวนี้ แต่ตัวนี้ผอมกว่าคนตัวอื่นเลย อยากให้เวลา พักฟื้นสักหน่อย สีนี่จะออกไปทางตัวผู้หมดเลย อันนี้ก็ออกไปทางตัวผู้ ตัวผู้ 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 มีได้ชบาแค่ตัวเดียวตัวขาวๆนั่น ขาวๆล้วนน่ะ ได้ชบาตัวเดียว กับกับกับตัวนี้กับตัวนี้ นี่นี่นี่ตัวนี้ นี่ตัวนี้ นี่ สีน้ำตาลดอกนี่ ตัวนี้จะสวยนี่ตัวเนี้ย ตัวนี้สวยเนี่ย ตัวผู้หรือตัวเมีย ตัวเมียตัวนี้ ตัวนี้ตัวเมีย มันทับลูกว่าอะไรชบา หึ นอนทับลูกเนี่ยนะหึ ว่าอยู่ทำไมเมื่อเช้านี่ มันร้อนรนเหลือเกิน ร้องครวญคราง ไอเราก็นึกว่ามัน มัน อะไร มันร้องแล้วมันก็วิ่งวนไปวนมา ทีนี้ผมก็เลยเปิดประตู กะว่าจะให้มันวิ่งเล่น มันมุดเข้าไปในในใต้เก้าอี้นั่นแหละ วิ่งเข้าไปในห้องแล้วมุด ผมก็เลยลากออกมา อืม ที่แท้มัน ถึงเวลา เดี๋ยวต้องเพิ่มผ้าห่มอีกอ่ะ อาจจะ ผ้าห่มอาจจะน้อยไป ไม่มีที่ซุก เผื่อให้มีที่ ตัวเล็กซุกเข้าไป นอนลง อะไรอะไรเฮ้ยเอา เป็นอะไรชบา ฮะ มันสำรอกออกมาซะนี่ ลก มันกินเข้าไปอ่ะ โอ้ยเดี๋ยวให้เวลามันก่อน เมื่อกี้พาชบาไปอาบน้ำ เพราะว่ามัน มีเลือดมีอะไรเยอะก็เลยพาไปอาบน้ำดูดีขึ้นมาครับ เออนั่นแหละตัวนี้เนี่ยตัวเล็กที่สุดแล้วเนี่ยตัวเนี้ย แม่มันไม่ยอมเลียให้เนี่ยตัวเนี้ยเออ อืม กินนมไม่เป็นเลย ผมต้องทำยังไงจับมันกินทีละตัวป่ะหรือว่ามันยังไม่พร้อม ที่จะดูดนี่ มันก็เพิ่งออกเนาะ หัวนมมันยังไงไม่รู้ นี่ไอตัวนี้กินได้แล้วเนี่ยนี่ ดูดได้แล้ว ไอพวกเนี้ยแง่แง่แง่อยู่เนี่ยไม่ยอมดูดสักที ไอ้นี่ก็ปีนขึ้นไปทำไมไม่รู้เนี่ยเนี่ยนมอยู่ตรงเนี้ย นี่มันจะโผล่ขึ้นไปทำไม จับปากมันใส่หรือไง ลูกเปียกทุกตัวเลยชบาเอ้ย เอาผ้าปูไว้ ให้ลูกมันอบอุ่นหน่อย มันลมเหลือเกิน เดี๋ยวผมจะปูไว้ทั้งหมดเลยวะ ปิดอันนี้ไว้ทั้งหมดเลย มันลม ปิดเอาไว้อย่างนี้เลย มันลมเกินไป มันหนาวแหละ น่าจะหนาวเลยครับ ลมหนาวมาพอดีมันก็ออกลูกเลย สบาย ติดเอาไว้ สบาย อยู่ในนั้นแหละไม่ต้องออกมา <coughs> ได้พอดีละ อืม ให้มันเลี้ยงลูกอยู่ในนั้นแหละ ต้องทำเสากลางแล้วก็ทำเป็นอุโมงค์ให้มันดีกว่าไหม เอาเตียงบังลมให้ก่อน ผมต้องทำยังไงเนี่ยต้อง ไปซื้อมาอีกอันนึงแล้วก็เจาะรูบ่ ประกบกัน แล้วก็เจาะรูให้ชบามุดออก ให้ลูกมันอยู่ในนั้นเลยมันถึงจะไม่หนาวมันเหมือนมันเหมือนจะเป็นโพรงเนาะ ให้มันเป็นเหมือนโพรงอ่ะ ไปซื้อมาอีกอันนึงประกบกัน นี่ให้แม่มุดออกมาแล้วก็มุดเข้าไปเลี้ยงแล้วมุดออกมา ติดกล้องวงจรปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงเลย นี่ บางตัวก็ดูดนมยังไม่เป็นนะ ต้องจับ ให้ให้ดูดนมก่อนแต่บางตัวก็กินจน ขี้ออกหลายก้อนแล้ว ไอตัวที่ร้องอ่ะส่วนมากมันยังไม่ได้กินเนี่ยตัวเล็กกว่าคนอื่นเลย ออกตัวที่ห้าตัวนี้ สี่ที่ห้านี่แหละที่ห้า ตัวเล็กนิดเดียวเอง มันโดนเบียดในท้องมั้งเนี่ย เนี่ยถ้าจะเลี้ยงจะเลี้ยงตัวนี้แหละ ในคอกนี้มีตัวผู้อยู่ตัวเดียวใส่ใจตัวเดียวมึงดูตัวเดียวตัวผู้ นอกนั้นตัวเมียหมดเลย นี่ตัวผู้มีตัวเดียวนี่ นี่มันเหมือนเหมือนกัน นี่ครับ เห็นปะ โอ้หกตัวมีตัวผู้ตัวเดียวนะ เออนี่ตัวผู้ตัวนี้นี่ หน้าเหมือนชบาเลยแสกกลางเหมือนกัน นี่หน้าผากแสกกลางเหมือนกันเป๊ะ สีน้ำตาลเหมือนกันด้วยแสดงว่าตัวนี้ได้แม่นะเนี่ยน่าจะสวยโตขึ้นน่าจะสวยครับ ใครอยากได้ก็จองเอาไว้ครับ ให้เลี้ยงสักประมาณสี่เดือนก่อนให้มันหย่านมก่อน สามเดือนแล้ว สามเดือนเนี่ยตัวนี้ก็ได้แม่ครับสีน้ำตาล พวกสีดำๆนี่ได้พ่อครับเพราะว่าพ่อสีมีน้ำตาลอยู่ประมาณสี่สี่ตัวป่ะจ้อยสี่ตัวป่ะ ที่แรกดูมาเป็นสีน้ำสีดำหมดนะนี่เป็นสีน้ำตาลสี่ตัว แสดงว่าเหมือนแม่สี่ตัวเหมือนพ่อสามตัวเอ้ยอะเดี๋ยว เหมือนเหมือนพ่อสามเหมือนแม่สามเอามันไม่แยกตัวกันเนี่ยนี่ หกจังไหนจ้อย
นี่แม่
เจ็ดตัวนี่เนี่ย หมามีเจ็ดตัวดิจ้อยหกก็เจ็ดเดี๋ยว
เจ็ด
เจ็ดตัวเอา
มาแต่ใส่
หมามีเจ็ดตัวเอามันมาใส่เจ็ดตัว เอานับจังไหนก็ได้หกตัวที่แรงเจ็ดตัวนี่นี่ หมามีเจ็ดตัวนะนี่ ว่าเป็นตัวนี้ออกที่หลังมูตินี่จับอยู่นี่
ห้า
เอาหมามีเจ็ดตัวนะ หมาทั้งหมดมีเจ็ดตัวครับมีสีน้ำตาลอยู่สี่ตัวสีดำอยู่สามตัวถ้าไม่ถ้าไม่นับเมื่อกี้ไม่ไม่รู้เลยนะ ป้าจะบาคือออกลูกหลายเสียเจ็ดตัวเนาท้องแรกดินี่ แล้วจะไปทำหมันแล้วครับเนี่ยตัวนี้ตัวเล็กสุดแล้วนี่นิดเดียวเอง รับรองว่าสวยทุกตัวครับเพราะว่าบางแก้วแท้ครับ พ่อก็สวย ชบาเนี่ยถ้าไม่ติดว่ามันเตี้ยขนมันสวยมากนะชบา ขายไม่แพงครับตัวละสองพัน เดี๋ยวเลี้ยงให้มันโตก่อน ให้ได้ เอาค่านมคืนครับแค่นั้นแหละ ขายได้ไหมสองพัน เอามาดูเอา
ตัวละพัน
เออตัวละพันแค่นั้นแหละพัน ใครอยากมารับไปก่อนก็มารับไปได้นะใครที่เลี้ยงนมขวดก็เอาไปเลี้ยงเอา มีแต่ตัวอ้วนๆมีตัวเล็กอยู่ตัวเดียว
เจียวตัวนี้ไว้
ตัวเล็กเสียกลางขึ้นเมียมันเอาไว้ ตัวนี้เสียกลางมันงามตัวเป็นตัวอีกตัวหนึ่ง เออนี่แหละตัวนี้แหละเสียกลางงาม เนี่ยลายสวยด้วยนี่ลายสวยเลยเนี่ยบางแก้วตัวนี้ ตัวเสียกลางตัวนี้เดี๋ยวผมจะเอาไว้ตัวนี้ เป็นเพื่อนกันกับแม่มัน
นี่ครับ
อืม นี่ก็สวย เดี๋ยวโตขึ้นรู้เรื่องเลยครับขนสวยทุกตัวนะ ขนปุยทุกตัว มันสีหนาววะล่ะเอาผ้าห่มให้มันผ้าห่มให้มันสน
เอ้ยนี่คือสิ พอแล้ว
โอเคครับเดี๋ยวมาอัปเดตกันเรื่อยๆครับ